ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม มาพบกับช่องปู่คำแก้ว Family ครับก็ ขอกราบขอบคุณพระคุณคุณแม่ลีลาวดีนะครับผมที่ท่าน ได้เมตตาครับสนับสนุนคะแนนมาให้พ่อควานนะครับ ผมได้ทำต่อเติมนะครับนี่ต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ขอขอบคุณคุณแม่ท่านด้วยนะครับ ผมสาธุกับท่านนะครับ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ผมคิดหวังสิ่งใดสิ่งนั้นสมความปรารถนานะครับ ผมนะครับ คุณปู่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณคุณแม่ท่านมากๆเลยนะครับ ที่ท่านได้เมตตา มอบคะแนนให้นะครับมาต่อเติม ครับจะได้มีที่หลบแดดหลบฝน ครับ ของพ่อควานนะครับ ผมนี่นะครับ ลูกแม่ท่านก็อยู่นู้นนะครับ ผม กราบขอบคุณคุณแม่ท่านด้วยนะครับ ผม นี่นะครับ คุณปู่อยู่ตรงนี้นะครับ ผม สมาชิกในบ้านปู่ก็ นู่นทางนู้นอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ผมทุกท่านนะครับ ผม อันนี้ก็เราต่อเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม นี่นะครับ อันนั้นเป็นห้องน้ำนะครับ ผม ตอนนี้เป็นที่ได้ต่อเติมนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ ผม กราบขอบคุณคุณแม่ท่านมากๆนะครับ ผม ขอบคุณครับ